ตำซั่ว ปูปลาร้าในกะละมังแซ่บๆมาแล้วจ้า วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ดูกันนะจ๊ะ มีหลายอย่างเลยจ้า หาง่ายๆค่ะ
ค่ะพี่น้อง เข้าครัวยำกินทำกินแบบบ้านๆบายแหม่มนะคะ หลังจากเมื่อวานนะคะ ได้ทำคลิปตำไทยนะคะ ใส่กะละมังไปแล้วนะคะ1คลิป วันนี้มาขอจัดอีก1คลิปนะคะ จ้าวันนี้จะพาพี่น้องนะจ๊ะมาทำ ตำซั่วปูปลาร้าด้วยจ้าในใส่กะละมังเหมือนเดิมจ้า จ้าอันนี้เป็นพริกสดนะจ๊ะพริกสด อันนี้เราตำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตาลปิ๊บด้วยจ้ะพี่น้อง ปูจ้ะพี่น้อง อันนี้เราใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำมะขามนะจ๊ะพี่น้อง มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวปุ้นนะจ๊ะเป็นเส้นขนมจีนจ้า เส้นมะละกอสับมาแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ถั่วเนาะ สับมาแล้วเรียบร้อยเตรียมเครื่องมาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเริ่มปรุงกันเลยเนาะใส่กะละมังจ้า
ต่อมาก็คือของเรานะคะ
มาเทพริกสดนะคะพริกสดตำมาจากบ้านนะเด้อเรียบร้อย ส้มตำในกะละมังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผงนัวด้วยจ้า อันนี้ตำส้มตำในกะละมังก็ได้เนาะไม่ต้องงอครกงอสากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บคักแซ่บหลายแซ่บเหมือนเราตำในครกเลย พี่น้องดูไว้แล้วพี่น้องไปทำตามกันได้เลยจ้ะเด้อบ้านใดไม่มีครกไม่มีสาก มีกะละมัง ก็ทำส้มตำ ทำตำซั่วตำไทยตำปูปลาร้าได้กินได้แบบสบายๆเลย นี่เป็นน้ำตาลปี๊บพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ก็คนน้ำตาลปี๊บเด้อพี่น้องเด้อ ก็เหมือนเราตำนั่นแหละ คนๆเลย ให้น้ำตาลปี๊บมันละลายเข้ากัน โอ้ย สีสันได้เด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก ใส่น้ำมะขามด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ขออภัยพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ทำตำอยู่ข้างนอกร้านเนาะ อาจจะมีเสียงรถเสียงลาดังเสียงคนเดินนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มะนาวสดจ้ะพี่น้อง แล้วก็มะเขือเทศจ้ะ เอาบีบมะนาวลงไปก่อน เอาช้อนแตะๆมะเขือเทศสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ทีนี้ใส่ปูค่ะพี่น้อง ไปปู ชิมนิดหน่อยก่อน แซ่บหลายค่ะพี่น้อง รสชาติกำลังดีเลยค่ะ รสชาติแซ่บนัวกำลังพอดีเลยจ้ะ มะละกอจ้ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวใส่ลงไปโลด ทำกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บคักขนาดเด้นี่ ชิมแล้ว ทีนี้พี่น้องมาใส่ข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้น เส้นขนมจีนนะคะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ตำซั่วปูปลาร้าจ้า เราทำในกะละมังจ้ะ แซ่บเหมือนตำอยู่ในครกเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจัดจานเสิร์ฟจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก บ้านหลังไหนหาครก หาสากไม่เจอ หาช้า ไม่ทันใจ มีกะละมังก็ทำได้จ้า ว้า โอ้ยมะนาวเป็นตอนๆเลยเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจัดจานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า เช็ดข้างๆออกก่อนเพื่อความสวยงามในการจัดจานเนาะ ตำซั่วปูปลาร้าจ้า เมนูโปรดของใครหลายๆคนหรือเปล่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ครัวเข้าครัวยำกินทำกินแบบบ้านๆบายแหม่มค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ ในการทำคลิป ความแซ่บต่อๆไปนะคะ อยากได้เมนูแซ่บๆเมนูไหนนะคะ เมมใต้คลิปได้เลยค่ะ แม่ค้าจัดให้ค่ะ น่ากินมาก